หน้า 257 ตั้งแต่ยถาจะภิกขุสังฆังอาทิงกตวานโยนีโตเอวังภิกขุณีสังฆังอาทิงกตวาปิเนตโพเป็นต้นไป เหมือนอย่างว่าข้าพเจ้ายกภิกษุสงฆ์ให้เป็นต้นอธิบายความฉันใด บัณฑิตพึงยกภิกษุณีสงฆ์ให้เป็นต้นบ้างอธิบายความฉันนั้น เมื่อกล่าวว่าถวายแก่ภิกษุสงฆ์ด้วยแก่ท่านด้วยบุคคลไม่ได้ส่วนอีกแผนกหนึ่งพึงถือเอาตามลำดับพรรษาเท่านั้น อันหนึ่งเมื่อเขากล่าวว่าถวายแก่ภิกษุสงฆ์ด้วยแก่เจดีย์ด้วย เจดีย์ได้ส่วนอีกแผนกหนึ่งแม้เมื่อเขากล่าวว่าถวายแก่ภิกษุสงฆ์ด้วยแก่ท่านด้วยแก่เจดีย์ด้วย เจดีย์เท่านั้นได้ส่วนอีกแผนกหนึ่งบุคคลไม่ได้ แม้เมื่อเขากล่าวว่าถวายแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยแก่ท่านด้วยบุคคลไม่ได้ส่วนอีกแผนกหนึ่ง แต่เมื่อเขากล่าวว่าถวายแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยแก่เจดีย์ด้วยเจดีย์ย่อมได้ส่วนอีกแผนกหนึ่งแม้เมื่อเขากล่าวว่าถวายแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยแก่ท่านด้วยแก่เจดีย์ด้วย เจดีย์เท่านั้นย่อมได้ส่วนอีกแผนกหนึ่งบุคคลไม่ได้พึงยกภิกษุณีสงฆ์ให้เป็นต้นบ้างประกอบเนื้อความอย่างนี้เหมือนกัน ถามว่าเฉพาะในกาลก่อนทายกทั้งหลายถวายทานแก่สงฆ์สองฝ่ายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งตรงกลางภิกษุนั่งข้างขวาภิกษุณีนั่งข้างซ้าย พระผู้มีพระภาคทรงเป็นพระสังฆเถระแห่งสงฆ์สองฝ่าย ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบริโภคปัจจัยที่พระองค์ได้ด้วยพระองค์เองบ้าง รับสั่งให้ให้แก่ภิกษุทั้งหลายบ้าง ส่วนในบัดนี้คนผู้ฉลาดทั้งหลายตั้งพระปฏิมาหรือพระเจดีย์ที่บรรจุพระธาตุแล้วถวายทานแก่สงฆ์สองฝ่ายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตั้งบาตรบนเชิงข้างหน้าแห่งพระปฏิมาหรือพระเจดีย์แล้วถวายทักษิโณทกกล่าวว่าขอถวายแด่พระพุทธเจ้าดังนี้แล้วใส่ของควรเคี้ยวและของควรบริโภคอันใดเป็นที่หนึ่งในบาตรนั้น หรือนำมายังวัดถวายบิณฑบาตและวัตถุมีระเบียบและของหอมเป็นต้นกล่าวว่านี้ถวายพระเจดีย์จะพึงปฏิบัติอย่างไรในของควรเคี้ยวและของควรบริโภคนั้นตอบว่าวัตถุมีระเบียบและของหอมเป็นต้นควรยกวางไว้ในที่พระเจดีย์ก่อนผ้าพึงใช้ทำธงแผ่นผ้าน้ำมันพึงใช้ตามประทีป